เปียดในโยกและในคอมันนะเคล็ด ว้า
อย่างปิงเลย
ว่าไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เชียไวกิ้งนี่กิ้งอย่างเดียวหรือเปล่าอ่ะ โอ้ยเหี้ยนี่วิ่งเปรี้ยววะเนี่ย
ประกาศจากมอร์แกนซิตี้
นี่ไงชอบดึงกันไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยชอบดึงกันเนี่ย เหี้ยเจอมากไม่ไหวไอ้เหี้ย
คนที่ดึงมานี่กลับกันหมดแล้วเหรอ กลับกันหมดแล้วแหละ
ว่าไงลูก ไม่ต้องเรียกพ่อก็ได้เกรงใจ